แล้วครับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทุกวันนี้โดรนนั้นกลายเป็นอาวุธสังหารที่น่ากลัวมากๆในสงครามยุคใหม่จากโดรนที่ใช้ในการถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอหรือแม้กระทั่งเอาไปบินเล่นทุกวันนี้กลายเป็นอาวุธสงครามที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่น่ากลัวที่สุดเลยในยุคนี้แน่นอนประเทศแรกที่ทำให้เราได้เห็นเลยว่ามันอันตรายและน่ากลัวขนาดไหนก็คือประเทศยูเครนนั่นเองแบบเราเคยเห็นวิดีโอมากมายเลยว่ามันน่ากลัวเราไม่สามารถหนีมันได้เราไม่สามารถแอบมันได้และมันราคาถูกนี่คือประเด็นเลยโดรนหนึ่งลำราคาถูกกว่าชีวิตคนอีกหรือแม้กระทั่งโดรนหนึ่งลำราคาถูกกว่ารถถังหนึ่งคันแต่มันสามารถพังรถถังได้เลยวันนี้ผมจะมาลองเล่นเกมขับโดรนระเบิดหนึ่งวันแน่นอนว่าตอนนี้ผมขับไม่เป็นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมขับเป็นมันจะอันตรายขนาดไหนไปดูกันดูกัน <laughs> เสียงหลงเฉยเลยบ้านะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมโดรนระเบิดแล้วซึ่งภารกิจแรกของเรานั้นให้จัดการทหารทุกคนที่อยู่บนตึกเราเจอแล้วครับหนึ่งคนอยู่บนตึกนั่นเองโอเคเราจะบินไปหาเดี๋ยวๆเลยอุ้ยมันยิงปืนใส่เราด้วยโอ้ทหารอื้อหือสามคนงานนี้ไม่หมูบอกเลยว่าขับโดรนนี่มันขับยากกว่าที่ผมคิดนะครับแต่ว่าผมก็เคยขับมาก่อนจะหนีไปไหนอืมเต็มเต็มไม่ตายแต่ไม่ได้ขับมานานมากต้องปรับตัวเยอะเลยครับมันขับยากเหมือนกันนะแล้วเราก็ซ้ำมันไปก่อนเลยละกันอืมไม่โดนติดขอบต้อง balance ดีๆครับแล้วเราค่อยๆบินเข้าไปความเร็วต้องไม่สูงเกินไปไม่งั้นจะหลุดการ control โอเคเราเล็งเข้าไปเลยอืมเข้าไปโดนเต็มๆครับไปแล้วหนึ่งโอ้ยถ้าบินช่ำๆนี่ one shot one kill อย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ได้เท่านี้จะหนีไปไหนอืมวิล้มครับเขาล้มต้องซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำมาแล้วจ้าจะหนีไปไหนจ้าคาเลยโอ้ยตายเลยครับแต่มีคนอยู่หลังตึกอย่างนี้เราต้องใส่โค้งแบบโตเกียวดริฟต์เตะจาวูซัดเลย ไม่ตายอีกแล้วโอ้ได้ยังไงวะไอ้หมอนี่มันถึกจัดทหารดีเด่นถึกเหลือเกินเอาของสมนาคุณไปอีกลำนี่แล้ว ร่วงอุ้ยเราโหดกันไปวะยืนทำอะไรกันอยู่สองโนมาแล้วจ้าอืมไม่โดนโอ้โห รอดเฉยเอาไหมเมื่อกี้ทหารมันรู้ตัวครับแล้วมันวิ่งหลบทันรอบนี้เราจะพุ่งแบบให้เร็วที่สุดให้มันหลบไม่ทันเลยโอเควิธีให้เร็วที่สุดเราต้องก้มหน้าไปเลยด้วยความเร็วแสง ตาม โดนสูงเลย double kill มาแล้ววะลำช่ำยืนเหงาๆอยู่คนเดียวเพื่อนตายไปแล้วก็ส่งไปด้วยแล้วกันนี่แล้ว <laughs> ตกตึกเอาเราได้รับภารกิจแล้วให้เราเอาโดรนสกัดกั้นรถถังไว้ซึ่งรถถังวิ่งมาในเส้นทางนี้เราซัดเลยแล้วกันหัวโมงอื้อหือยิงอะไรนักหนายิงอะไรตีอ่ะ <laughs> โคตรจัดจะหนีไปไหนจ้าโดรนขับเร็วจัดตามรถทันเฮ้ยมัน drift ว่ะ <laughs> เฮ้ยมัน drift ว่ะแล้วก็ drift ไปเหมือนกันมาเรียหัวมงตีจะหนีไปไหนโดนด้วยสวยวิ่งไปด้วยความเร็วแสงไปเลยแมกนัม ตีเรา <laughs> กระเด็นไปลูกบอลเลยมีคนแอบหลังรถนะเห็นแล้วเมื่อกี้จะแอบทำไมครับโอ้ยระเบิดทั้งรถทั้งคนเมื่อกี้เห็นมีคนอยู่ในหลุมครับเพราะเราเห็นจากกล้องตรวจจับความร้อนเออ <laughs> เมื่อกี้เห็นมีคนอยู่ไหนนะ อุ้ยอุ้ยยิงวางอาจมันช่างกล้าซะเหลือเกินที่มายิงโดรนแต่ว่ายิงไม่โดรนนะดิเออเฮ้ยเจอแล้วโอเค เล็งก่อนแล้วซัดเข้าไปตรงๆยิงเหรออืมโดนปืนใหญ่อุ้ยมันยิงไปแล้วซัดคืนอืมยิงปืนใหญ่ก็โดนไปดิสวยงามทำลายไปหนึ่งมีอีกปืนใหญ่มีอีกเราก็ซัดไปก่อนตีเราอุ้ยแต่คนไม่ตายครับแต่ปืนใหญ่พังมีอยู่สามคนอยู่ในจุดเดียวกันอ้าวอย่างนี้ก็แหลมเลยดิสามคนอยู่ด้วยกันอย่างนี้วิ่งให้ไวเลยครับตีแล้วโอ้ย โดนสามเลยโอ้ยระเบิดแรงจัดอันนี้เครื่องบินจอดอยู่นิ่งๆก็เสร็จโจรดิครับยิงอะไรครับน้องตีไงเราสวยยิงเหรอยิงเหรออุ้ยเดี๋ยวโอ้แม่นจัดเอาเรื่องได้ดิป้อมปืนมันโหดเหรอโหดจัดเหรอมานี่นี่มานี่โอ้ยเดี๋ยว ไอหมอนี่คุณได้รับเลื่อนยศแม่งยิงแม่นที่เป่งเลยวะมึงเป็นคนแอนตี้โดรนแท้ทรู เราต้องพุ่งไปเร็วที่สุดมาดินี่ไง โดนโดนเฮ้ยเจอคนแอบอยู่ในท่อหรือว่าในอะไรวะใต้สะพาน ตีแล้วอุ้ยโดนหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูอีกทีเฮ้ยโอ้เมื่อกี้โดนครับนั่นไงมันคานออกมาไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมค่อยๆเลี้ยงเข้าไปถ้าชนต้นไม้นี่เราเสียโดรนฟรีโอเคออกมารับมอบก็ดีเลยล่วงภารกิจสุดท้ายของเราคือปกป้องน่านน้ำอย่าให้มันข้ามฝั่งมาฝั่งเราได้ครับเราจะต้องสกัดกั้นเรือให้ได้ยิงเหรออุ้ยไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่เราต้องรีบก่อนที่มันจะมาถึงฝั่งเราสองลำเลยเหรอโอเคเราต้องเอาลำนี้ก่อนมันนิ่งอุ้ยจอดนิ่งเหรอนี่ไงเต็มเต็มสองนายครับทหารอ่าจะไปไหนครับไถโค้งเหรอตีโค้งเหรอนี่ไงโดนไหมไม่โดนเฉยโอเคต้องรีบเลยมันกำลังจะขับมาที่เกาะของเรามันกำลังยกทหารขึ้นบกครับแล้วมันขับมาแล้วมันตรงตรงมาเลยแต่เราดักหน้าไงเราโดนดักหน้าเราก็ชนนี่ไงอุ้ยกระโดดแล้วเหรอเมื่อกี้ อะไรวะนะมาอีกสองลำโอเคมาอีกสองลำเราก็จัดให้แบบเบิ่มเบิ่มเหมือนกันสองลำแต่ลำโดรนโดรนก่อนเลยนี่ไงไปแล้วครับหนึ่งลำมันยังไม่ยอมอีกเหรอเพื่อจมไปขนาดนี้แล้วยังไม่ยอมใช่ไหมได้จัดให้ของสมนาคุณตี กระเด็นตกน้ำไปเลย